ตอนนี้เจ้า X คือ200ก็จะออกเดินทางนะครับ ตอนนี้เคลื่อนแล้วนะครับเคลื่อนแล้วนะ ก็จะกลับสู่กรุงเทพมหานครนะฮะ ไปแล้วครับ ที่ ให้วิว ตอนนี้ก็ออกเดินทางนะครับ โดย ทางสวัสดิภาพโดยพี่พศ กับพี่เพนนะครับ ขออนุญาตรีวิวบ้านนะครับเดี๋ยวจะนำดนตรีใส่ครั้งหนึ่ง รีวิวบ้าน เสร็จแล้วรีวิวบ้าน ทีนี้คุมเขาไว้นะครับเพราะว่าผมยังไม่มีเพิงหน้าบ้าน นะ นี่เป็นหญ้าที่จะทำการเลี้ยงงัวนะพี่น้องนะ นี่เดี๋ยวจะทำการเลี้ยงงัว หญ้าจะทำการเลี้ยงงัว เพราะต้นเหมือนข้าวโพดนะครับพี่น้องนะต้นเหมือนข้าวโพด นะ ก็ของพี่ชายผมนะครับทำการเลี้ยงงัวกัน นะ อันนี้เป็นต้น หนามเสาเว่ย หรือว่า ก็เรียกกันว่าป่าช้าเหงานะพี่น้องนะต้นป่าช้าเหงา นะ เป็นต้นป่าช้าเหงา นะให้ รีวิวให้ FC ได้ชมกัน นี่เรามาทุ่งหญ้านะพี่น้องนะ วันนี้มาทุ่งหญ้า นะ เป็นหญ้าหลัง วันนี้เราก็ทดลอง ในการ รีวิวให้กับพี่น้องได้ชมกัน สามล้อไม่ได้เปิดนะพี่น้องนะสามล้อไม่ได้เปิดเพราะ วันนี้ รีวิวให้ ตอนนี้ ลองรีวิวครั้งแรกนั้นเป็นภาพตั้งนะครับ นี่เราลองใช้ จากเมมลงนะครับจากเมมลง เข้าสู่ นี่ต้องใช้หม้อแบตต้องใช้น็อตยันนะครับ นะเป็น Honda A ไวฟานนะครับเครื่องไวฟานอันนี้จะมอมนิดหนึ่งนะขออภัยนะ เป็นเครื่องไวฟาน นะฮะ120แรงนะฮะ120นะ120ซีซีนะฮะเป็น120ซีซี คันนี้ คู่ชีพผมมาหลายครั้งแล้วนะ โฆษณาขายบางทีเป็นบ้างไม่ได้เป็นบ้าง นะ ต้องขออภัยพี่น้องนะเพราะว่าต้องเอาพื้นที่คุมไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่แน่นอนเพราะฝนฟ้ามันจะตกตามต้องฤดูกาลหรือไม่ไม่รู้นะเพราะว่า นะ อันนี้ก็เป็น เป็นนาฬิกานะครับเขาเรียกว่านาฬิกาหน้าด่านนะท่านผู้ชมนะนาฬิกาหน้าด่าน ให้กับ FC ที่ชมกันครับ นะ ขออนุญาตเข้ามาในบ้านนะครับเป็นตู้ลำโพง รีวิวตู้ลำโพงครับเพราะว่าไม่ได้เปิดนะพี่น้องนะ เดี๋ยว เขาจะโฟกัสของเขาเองนะครับ เป็นตู้ลำโพงของเครื่องไฟขยายเสียงนกธรรมาซาวอะออมิวสิก นะที่ อันนี้ตู้ใช้การไม่ได้แล้วนะครับเป็น นี้เป็นเจาะเกาะนะครับเป็นฮอนเจาะเกาะ นะ ห้องกระดูรกร่างไปหน่อยนะขออภัย นี่ก็ยัดรีวิวตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงที่ ไปโรงงานประจำปีตันเตี้ยเนี่ยดอก18นิ้ว NS Sound นะ อันนี้ Accord นะฮะ อันนี้ Accord นะ IMS นะดอก IMS 18 นิ้ว แล้วก็ต่อมา ซีคอน18 นิ้วพี่น้องนะซีคอน18 นิ้วNS Sound 18 นิ้ว ต่อมา อันนี้เป็นมอนิเตอร์นะฮะเป็นมอนิเตอร์ นี่เป็นมอนิเตอร์ให้ FC ได้ หน้าเบนซ์นะพี่น้องนะหน้าเบนซ์นะ มีงานวัดเตี้ยก็ไปนะครับไปสุดใหญ่เลยไปสุดใหญ่เลยนะ ครับไปชุดใหญ่เนี่ยอย่าเอาแมสออกก่อนนะครับ นะอันนี้นี่เป็นจักรยานคู่ใจ นะจะมีแมสหน่อยขออภัยนะ FC นะ ว่าเนี่ย ไหนจะว่าน้องอิงก็มีจักรยานนะลุงยังมีเลยนะ <laughs> ลุงยังมีนะ คุณลุงยังมีอันนี้เป็นต้นแขนนะบ้านนี้เป็นบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่6นะ บ้านผู้ใหญ่ลื่นนะบ้านผู้ใหญ่ลื่น บ้านของ คุณอาจำหลัด นะแต่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ คุณแม่จำหลัดร่วงลอยนะเสียชีวิตไปแล้ว อันนั้นหลังนู้นก็เป็นบ้านของพี่แฮท นี่บ้านพี่ตอกพี่ชายผม นี่บ้านพี่ชายผมนะนี่บ้านผมเองครับ ที่เหม็งซื้อไว้ให้ ราคา 20,000 บาท นะ เนี่ยอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเพิงไม้ไผ่นะ คุณไพศาลก็มาอยู่ที่นี่ครั้งก่อนนะ คุณไพศาลมาอยู่นี่เขาทำหัวหมูขายมั่งแล้วก็ ทำไก่ต้มน้ำปลาที่นี่แหละพี่น้องนะ ทำนี่ ก็เป็นเพิงไม้ไผ่เสาไม้ไผ่ ปรากฏพังครับนะ FC ท่านใดจะช่วยเหลือมาทำเพิงให้ผมได้นะเชิญเลยนะ มา เชิญได้เลยนะ FC ทุกท่านนะครับ นะ ฮะยินดีรับดวงศรัทธานะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับนะเงินก็ ไม่ค่อยจะมี นะงานก็ไม่ค่อยจะเข้า นะก็ต้องอาศัย FC ให้ FC ดูนะพี่น้องนะ ถ้า FC ท่านใดมีงานจะติดต่อเครื่องไฟขยายเสียงนกพระมาศซาวและออมมิวสิกนะ ยินดีก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะถ้าติดต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ นะก็ยินดีไปบริการ ในงานของ FC ทุกท่านเลยนะฮะ เดี๋ยวจะไปที่ด้านในห้องนะทางนี้ถึงครับ อันนี้เป็น อดีตหลอดไฟพี่น้องขาไฟนี่เห็นไหมอดีตขาไฟ นี่ขาไฟเยอะเนี่ยนะ อดีตขาไฟ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมิกเซอร์เดี๋ยวมิกเซอร์ นี่เป็น เดี๋ยวเขาจะโฟกัสให้ดูครับเขาจะโฟกัสเอง นะเครื่องขยายหน้าลายนะ เครื่องขับมอนิเตอร์นะพี่น้องนะเครื่องขับมอนิเตอร์ นะ เดี๋ยวขออนุญาตไปด้านนะครับ นี้เป็นอ่างน้ำพี่น้องนะแตกซ่อมเมื่อนี้นะครับนะ นี่เป็นห้องน้ำส่วนตัวผมนะฮะพี่น้องนะห้องน้ำตัวผมนี้ เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า เห็นไหม เห็นไหม FC เห็นไหมเห็นไหม อ่างน้ำอ่างน้ำ ครั้งแรกน้ำมันแห้งนะ น้ำมันแห้ง นะ ป้ายชื่อเครื่องไฟขยายเสียงนะป้ายชื่อเครื่องไฟ เห็นไหมนกมาซาวออมิวสิก ยังมีน้องแอนซาวนะพี่น้องนะน้องแอนซาว เมื่อก่อนจะทำเป็นวงดนตรี นะนี่เอาเป็นเครื่องไฟบ้าน เอา FC อ่านเลยนะ FC อ่านนี่นะไหม FC เห็นอ่านเลย ไม่ให้ติดขยะนะพี่น้องนะไม่ให้ติดขยะ รูปนางนพมาศสุโขทัย นะ เห็นไหมเห็นไหมนี่ในห้องผมนะในห้องผมนะ เห็นไหม นี่เป็นสำนักพ่อองค์อิน นะอดีตของแม่ไฝจางขัน นะอดีตของแม่ไฝจางขันผมเอามาไว้ที่นี่ นะนี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อพูนผลของวัดคลองตะเคียน นะ นางนพมาศสุโขทัย นี่แม่ทองใบบุญเพชรนะแม่ผมเองนะฮะแม่ผมเอง แม่ทองใบบุญเพชร เดี๋ยว โอ้ยขออนุญาตแม่นะ ยายงูเต็มเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เต็มเลยยายงูมาขออภัย FC ด้วยนะขออภัย FC ด้วย นะเต็มหมดเลย ยายงูเต็มรูปแม่หมดเลยครับ อันนี้แม่ไฝจางขัน แม่ไฝจางขัน แม่ไฝจางขัน แม่ทองใบบุญเพชรแต่พี่ที่เป็นแม่ของผมเองนะพี่น้องนะ อันนี้เป็นเพื่อน เคย คนวัดด้วยกันนะอันนี้คนวัดด้วยกันคุณบัวออมหมอนทอง เห็นไหมเคยพี่น้องเคยเห็นคุณบัวออมไหม นี่รูปคุณบัวออมหมอนทอง นะ FC เห็นไหมเห็นพี่เคยเห็นพี่ออมไหม เดี๋ยวจะรีวิวเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะบังแสงไฟก่อนนะ นี่รูปของพี่ออมนะฮะพี่ออม นี่น้องแอน เป็นบุตรสาวของคุณพี่ทองสุข บัวเข็มตระกูลเดิมจางขันหรือพี่ไก่นะฮะ นี่น้องเบลนะเป็นบุตรของ คุณคงคุณพี่ระเบียบจังเอ็นนะนี่ลูกน้ำก็เคยอยู่บ้านด่านนะพี่น้องนะลูกน้ำ วันดี เปลี่ยนผู้ นี่นางนพมาศ นางนพมาศสุโขทัย เขาไปดีแล้ว นะ คุณประภัสสรสะอุ้ม นะคุณประภัสสรสะอุ้มนี่ก็มีรูปถ่ายเขาไว้ นะเห็นไหมเห็นคุณประภัสสรสะอุ้มนะเดี๋ยวผมจะใส่สาวอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องนะ วันนี้การรีวิวก็เพียงแค่นี้นะครับนะ ฝากกันด้วยฝากซองเล็กน้อยพี่น้องนะฝากซองเล็กน้อย วัดตาลเตี้ยสุโขทัยนะ ช่องวัดตาลเตี้ยสุโขทัยนะก็มารีวิวให้ FC ได้ชมกันนะ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งกด Subscribe และให้กำลังใจ นะกด Subscribe นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับจากวัดตาลเตี้ยสุโขทัยนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ